เออไม่ใช่แล้วไม่หย่อนแล้วอันนี้ขาดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกาะสุกรนี้มันมีเพลงด้วยนะ
เฮ้ยเพลงอะไรวะ
เกาะสุกรแข็งขันเป็นกระดูกสันหลัง
นั่นมันกสิกรเฮ้ย
เอา
Everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne.
สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้เราไปไหนกันครับ
เออ ไปเกาะหมูใช่ไหม
ไปเกาะหมูเหรอได้ข่าวว่าเกาะหมูมันมีไม่มีหมูเหรอ
ไม่มีหมูแต่มีแมวครับมีแมวเยอะมากฮะ
ไม่มีหมูแต่มี
เราได้ติดต่อหรืออะไรเลย
ฮะไม่ได้ติดต่ออะไรเลย
เราจะไปแบบเรียวๆเลยใช่ไหม
เออไปแบบเรียวเลย เดี๋ยวเราจะไปเกาะมุกกันใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เกาะเกาะหมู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 ค่ะเกาะหมูค่ะ
เอ้า อ๋อเกาะหมูเกาะหมูโอเคเกาะหมูมีหมูไหมครับ
ไม่มีหมูค่ะ
มีแมวไหมฮะ
มีค่ะ
โอเค
มีแมวเยอะ
มีแมวเยอะ
เนี่ยก็ซื้ออาหารแมวอยู่
อ๋อน้องๆนะโอเคอันนี้แหละน่าสนใจไง อ่า ถึงแล้วนะครับ เราถึงเกาะสุกรเรียบร้อยแล้วเรามีเซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับเมื่อกี้เราเจอ
เกาะสุกร
เจ้าของที่พักนะครับ ซึ่งเราไม่ได้จองที่พักอะไรมานะครับก็มาวัดดวงเอาพอดีนั่งติดกับเจ้าของที่พักชื่อบ้านทีมโฮมสเตย์ก็เลยคุยคุยกัน
เอาเอาด้วย
เดี๋ยวเราจะไปดูที่พักเขากันนะครับ อืมโอเค
นี่นะครับที่พักของเรา
ยังไม่ได้จองอะไรเลย
ที่พัก
ยังไม่ได้จองอะไรเลย
ไม่ได้จองเลย
ไปดูก่อน
<laughs> มาแบบเรียว
อ๋ออันนู้นบ้านพี่ใช่ไหม อ๋อแต่อันนี้ที่พัก
ๆไปดูห้องกันดีกว่า
นี่พี่พิมพ์คนสวยของเรานะครับอยู่ที่
ครับสวัสดีครับ
นี่
อดีตเป็นเจ้าของรีสอร์ทแล้วก็นั่งข้างผมเมื่อกี้ที่อยู่บนเรือเราถือว่าเป็นโชคชะตาลิขิตให้เรามาดูกัน
ครับ ค่ะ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  ใช่ <laughs> และลดพิเศษให้นะ
<laughs>
ครับ
ครับพี่
ปกติขายพันสองอยู่
กลิ้งแปดตลบก็ได้นะ
กระโดดจากเตียงลงมาถึงโซฟาได้เลยนะ พักยังไงให้เหนื่อย
เออ
พักแบบนี้แหละ
เอาว่ามีประสบการณ์การขับ เอ่อซาเล้งมากี่กี่ปีแล้วครับ ว่างครับว่างว่าง
ประมาณสามวัน
สามวัน <laughs> สามวันปุ๊บลงงานจริงเลย
จอดก่อน จอดก่อนนะมัน
สามวันก่อนมานี่
เกียร์ท็อกแล้ว
น่าจะโตจาก
เออโซ่มันหย่อน เออไม่ใช่แล้วไม่หย่อนแล้วอันนี้ขาดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่หาย
<laughs> ถึงโซ่ขาดเลย
เสียงวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ทันหนึ่งในดี โซ่ขาด ได้งูมาตัวนึงแล้วเดี๋ยว
ได้งูหล่นลงมาจากรถ
เดี๋ยวนะคือ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ
ว่าดูทรงมันไม่ค่อยไอ้นี่อยู่เมื่อกี้ตั้งแต่ตอนตอนออกตอนตอนแรกใช่
ตั้งแต่เสียงดังแล้วอะ ไปดุมกลับไปหามัน นะครับ
นี่นี่นี่
นี่คือยามที่เราออกกันนะ
ยามอุบากอง
ยาวอัวกอง
ลงไปกองเลยไปกระบาดเลย
อะไรนะกากบาทเลย แม้จารีจะอับปลา อับปลาตั้งแต่ตรงนี้เลย
ไม่ถึงร้อยเมตรนะครับประมาณนั้น
ตาย นะเอาไงดีอะ
เรียบร้อยแล้ว
วันกวนนี่โลกว่านี่สาวอะ เดินเลย
One hour later.
เลิกงามยามดีแล้วนะ
เรื่องดีนะ
รอมาหนึ่งชั่วโมง <laughs> เรา
ทุกจังหวะแล้วเลยตอนเนี้ย เอาละครับตอนนี้
แต่คนน่าจะมาตอนเย็นๆเนาะ
พอมี
มีลูฟท็อปอ่า
หลังคา
เปิดให้กัน
ไป
เหงื่อแตก บอกเลยว่าร้อน
ร้อน
ร้อนอ่ะ
ร้อนมาก
มาละ
นี่เจอตัวที่หนึ่งแล้ว
นี่มาถึงก็คำรามใส่ก่อนหนึ่งที
สวยนะเนี่ย
แมววิเชียรมาก
กินรามด้วย
ให้จับอ่ะ ให้จับหน่อย ให้จับหน่อย อ่ะ
หรืออะไร
มันกำลังเห็นกล้องไงเด็กเอ็น
โชว์ คือวิธีอุ้มที่ถูกต้องนะ มันสามารถอุ้มได้หลากหลายแบบ
ไม่ ถ้าง่ายสุดก็อย่างนี้เลย ยกโคแต่มันจะดูทรมานแมว
อืม
แต่แมวมันจะไม่เจ็บนะ เพราะว่าแมวตอนเล็กๆแม่มันจับที่คออย่างนี้
มันต้องง้ำงุ้มคองนั้น
แต่ว่าเดี๋ยวพอเราปล่อยแล้วมันก็จะดีดตัวออก
อืม
เพราะเขาไม่เคยอุ้มตั้งแต่เล็กๆแมวมันก็เลย
อืมก็คือสามารถดูได้เลย
เออ เอาละครับตอนนี้เรามากะว่าจะมาซื้อที่ไว้
ซื้อที่เลย
สักหนึ่งหยอม
หนึ่งยอมนี่เท่ากับกี่หยุม
หนึ่งหยอมแล้วกับสองหยุม
สองหยุมแล้วคุณต้องเอาไปเทียบกับอันไหนต่อ
พอแค่นั้นแหละ หมดแล้ว เพราะไม่มีนักท่องเที่ยวเนาะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
วันนี้เราจะมา ทำภารกิจเสี่ยงตาย เซลฟี่กับควาย มันมอง
เดี๋ยวพี่
หันมามองอะอย่านะ <laughs> วิ่งนะ
นั่นน่ะเนี่ยไอเนี้ยตัวหัวจ่าฝูงมันอะไรตัวใหญ่แบบเนี้ย
ใช่ใช่ไหม
มันทำหน้าที่ปกป้องฝูงมึงลองไปใกล้ๆลูก
ก็ให้แล้ว โอเค เซลฟี่แล้วนะ <laughs> เชือกมันยาวนะครับ สาธิตวิธีการปั่นมะพร้าวให้ดูนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฟันจิ้งหรีดนี่
ไม่ใช่เหรอ เอาแบบนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฟันแบบนี้
วิลสัน มาหาวิลสันมันนี่
แต่ลูกใหญ่นะลูกนี้
อืม
มันใหญ่มัน
ไปกลับบ้านดีกว่า
ใช่ป่ะพี่
น้องชื่ออะไร ชื่อแมวเปล่า ไม่รู้ นั่นนั่นนั่น เกมแล้ว ใช้ skill level ห้าแล้วลงไปนอนแล้ว มีแมวหรือยังจ๊ะพี่ชาย ว่ามีแมวหรือยังจ๊ะ มามามาเอาไป <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ บ้านแหลม ไม่ใช่ บ้านแหลมนะครับไม่ใช่แหลมนะครับ เข้าใจผิดอยู่พักหนึ่ง
มึงต้องเดินถอยหลังไปเพราะกูจะต้องไปตรงนั้นเดินถอยหลังพูดนะหมอ
นี่คือต้องต้องเดินอย่างนี้
คิดว่า
ใช่ใช่เดินแล้วก็พูดไป
มัน
แล้วคือเวลานู้นเราไปย้อนกลับอีกทีแล้วเราก็จะ
เราก็ทำเพื่ออะไร
ฟังไม่รู้เรื่องจริงๆเราต้องพูดถอยหลังด้วยครับ
มันย้อนแสงไงทางนู้น ทางที่มันไม่ย้อนแสง
เดินก็จะเดินแปลกๆเลยนะ
ตรงเนี้ยกูจะถ่ายตรงนี้แหละ โอเค
Everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we
ทุกคนพร้อมกันสามสี่ห้า กันหน้ากันหน้า ซ้าย
อ่ะพร้อมเพียง
พร้อมเพียงเฮ้ยกันหลังอย่าอู้ลุกขึ้นมา come on come on วันนี้เรามา ตรงบ้านทุ่งตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาที พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วแต่ว่า มันยังจะอยู่สูงอยู่ ตอนนี้นะครับบรรยากาศก็ดีมาก เหมาะสำหรับมานั่ง ชมวิว เอาละครับตอนนี้หลังจากไปเวียนรอบเกาะกันมาหนึ่งรอบ ตอนนี้มา เวลา หกโมงยี่สิบพอดี อ่า ได้มาทันดวงอาทิตย์ตกพอดี บรรยากาศดีมาก สวยมาก มาทันดวงอาทิตย์ตกพอดีครับ
ตรงนี้เป็นจุดชมอาทิตย์ ตกที่สวยมาก มันอยู่ ตรงหน้ารีสอร์ทยาตาแล้วก็แคเมรอนอะไรสักอย่าง หาดโละใหญ่อะไรนี่แหละครับ ก็ ยาวเลยตรงนี้เนี่ยดวงอาทิตย์ตกสวยมาก
มาก วิวมันดีเหลือเกิน มีเบียร์สักกระป๋องเนาะ
อืม
<laughs>
บอกแล้ว
ไอ้สอง
Oh, here we go, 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 let our feeling grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we
โอ้สุดเสีย หล่อเท่ใส่ผมใส่ผมได้ นี่
ผม
อ่ะ ขอตั้งตรงกลางเลยครับ
โอเค
นี่ก็คือเนื้ออานิสานนะชาติเป็นไง
สุดยอด
ยัง หมูผัดดำกินหมูผัดดำหน่อยของดี
เออเออกินยังหมูผัดดำ
ดำเลย เคย
เคยแล้วเออเออ
ไปกินที่ไหนวะ
เห็นที่บ้าน
เออ
ไม่หมายถึงผัดจนเกรียมใช่ไหม
ไม่ ไม่ ผัดเองนี่แหละไม่เลย
บละไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นเป็นหมึกของมัน
เออ
หมึกกับมันเอง ถ้าถ้ามันไม่มีหมึกก็เอาหมึกเครื่องปริ้นมาให้
เรียบร้อยแล้ว
เช้านี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ไม่รู้ตรงนี้เป็นสี่แยกอะไรสักอย่างที่เป็นกลุ่มทำเครื่องแกง
เป็นเหมือน
เครื่องแกงทำมือแล้วก็เป็นตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนจุด
ตลาด
ตลาดเล็กๆเอ่อ
ตลาดนัดตอนเช้า ไก่อาหารเช้ากัน
เอาไก่ไหมหมอ
เอาไก่
เอามันเลยครับ ขนมนี้หากินได้ยาก หากินได้ยากมากนะครับต้องมาเกาะสุกรนะครับถึงจะได้กิน
มันชื่อขนมอะไร
อันนี้เชิญนุ่มเลยครับ
น้องปลาโป่งค่ะ
หนมปลาโป่งปลาโป่งนะฮะ ขนมอะไรนะฮะ
ป้าเรียก ปลาโป่ง ใช่ไหม
ที่ที่เป็นคือป้าด่าเหรอ
นั่นปลาดับเพาะ <laughs> ไม่ใช่ มันคืองัว ไม่มีไส้อะไร
อ๋อ
เหมือนแป้งใส่น้ำตาล
อืม
หวานหวาน
เราอยู่กันที่ชาวบ้านนะครับที่เก็บแตงโมเกาะสุกรนะครับที่เขาว่าอร่อยมากๆนะครับ
อ๋อราคามันถูกตอนนี้อันสิบบาทค่ะ
แต่มันโทษค่ะ
มันฝนมันตกน้ำมันท่วมเขาเขาก็เลยเก็บเก็บได้แบบนั้น
โบสถานการณ์ไล่โควิดนี้มันเกี่ยวกับราคากันไหมวะ
มันก็เกี่ยวกันมั้งนั้นเลยอันนี้ลูกเล็กเลยหนูก็ไม่ได้ขายดิ
ก็ เราจะไม่ค่ายเราไปทำไรครับเนี่ย
คือมีชาวบ้านมาป่านกินอะไรแบบนั้นเลย
อ๋อพี่ก๊อกนะครับให้เราไปกินเล่นนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ
นี่ครับ
โว้โว้โว้ ส่วนส่วนแต่งจีนหมูซ้ำอยู่แถวไหนครับ
คนแต่งจีนมันก็เก็บแต่มันแล้วมั้ง
เอ็นก็ว่าหมูซ้ำยังมีอยู่เลย
สามกันเนี่ยสาม
ข้าวไหนเนี่ยครับ
ของบางโยน
ตอนนี้เราก็หาสวนแตงโมคิดว่าน่าจะ เจอพี่ๆเขากำลัง เก็บเกี่ยวอยู่ ใช่ไหม
มาถึงสวนแตง
นี่ตามหาสาวสวนแตง ครับก็
ก็กินเดี๋ยวเดี๋ยวเราบิดมาให้ทำไปกินกัน
<laughs> ได้ครับ
ไม่
ได้ครับกินครับ โหลูกยาวเป็นตอร์ปิโดอย่างนี้นะครับ คอนเทียบกับหน้าผมก็ โอเคก็ได้
ลูกเล็กแล้ว
อ๋อลูกเล็กอยู่เลยเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ
ลูกใหญ่ก็ออกไปเสียแล้ว
ลูกเล็กก็เอาแล้วนายต้นหมาเอาว่ะไปใช่
ไอ้นั่นนี่ป่าไปบ้าน ไม่ใหญ่
อ๋อ
วังวิเศษ
แต่ว่ามีอเมริกาก็คือต้องอเมริกามานั่นแหละ
มีแตงแฝดด้วย
พิเศษคือ
นี่
นี่แตงแฝด
ดูแบบนี้เหมือนสองลูกแต่พอดูแบบนี้ปุ๊บ
เหมือนสองลูกแต่นี่ลูกเดียวนะครับ
ลูกเดียว
เป็นเหมือนก้นเด็กเลยนี่ไงนี่ไง
ไม่ใช่ละ
เห็นว่าก็มีแฝดสามด้วยนะแต่แต่จะ
มีแฟนสามด้วยแต่ว่าเขาจองแล้ว
ก็รับไปแล้ว
โอกาสเกิดกี่เปอร์เซ็นต์
อืม เออไม่รู้เหมือนกันต้องมามาเกาะสุกรเราต้อง เข้าเว็บอะไรก่อนฮะ
ทาเวโลกา
ทราเวลโลกาเลยครับ
แค่นี้
<laughs> มึงนี่นะลูกค้าไม่เข้าอย่างนี้เลยหมอ
<laughs>
จองตั๋วเครื่องบิน
เออ
จอง
เออ
รถเช่า รถที่พักทราเวโลก้านะครับ
ง่ายหมดจบในทีเดียว
นี่
ทราเวโลก้านะ
นี่
เห็นไหมมึงดูคนเป็นมึงดูคนเป็น
ขายเก่ง
เอาใช้อยู่ใช้อยู่ปกติก็ใช้อยู่
เออใช่อยู่
บ้านไม่
ว่านว่านว่าน
หวานมากครับทำไมวัดเด็ดได้ดับพึ่ง
<laughs>
อันนี้ก็มา บ้านมัดย้อมนะครับ ที่เกาะสุกร ก็เป็นไงบ้าง จะเอากลับสักสองสามตัวด้วยสักราวไหมครับ
เอากลับขโมยกลับซื้อกลับ
พี่ชื่ออะไรนะครับ
จิตติมาเจริญฤทธิ์พี่โจ้
พี่พี่โจ้อ่ะ
พี่โจ
ครับพี่โจ้นะครับ
แวะมาก็ทักทายพี่โจได้
ครับพี่โจ้ทำมาปีหนึ่งแล้ว ใช่ไหมครับ
อ่าจริง ๆ แล้วทำอ่างานนี้มา ยี่สิบ ปีแล้วแล้วก็พอดีลูกๆบอกว่ากลับมาพักผ่อนที่บ้านแล้วพอแล้วก็ทำงานกันหมดแล้ว
อ๋ออืม
แต่ปรากฏว่าการพักผ่อนก็คือเราต้องทำงานนี่มันงานการของเรา
อ๋อ มาทำ อ๋อ ก็คือเพิ่งกลับมาปีปี
ก็ประมาณปีปีที่แล้วแล้วก็มาเนี้ย
ปี อ๋อ ครับอืมอืม
เข้าปีที่สอง กลับบ้านเมื่อก่อนผจญภัยอยู่ข้างนอก
<laughs> ได้ครับได้ครับเดี๋ยวมาถ่ายรูปด้วยกันมา
จ้ะ
พวกหัวนี่แหลงใต้ได้เลย
แหลงใต้ได้เลยทันทีเลยแหลงใต้ได้เลยนี่
แหลงใต้ได้ชับผึดเลยนี่
เออ
แหลงใต้แหลงใต้
นี่เจอเหยื่ออีกตัวหนึ่งแล้วนะ
วิ่งหนี อันนี้คือปู ปูทะเลนะครับ แต่เดินบนเดินบนบกได้
รูเบน
ถ้าเราจับมัน
จับเป็นเหรอหมอ นี่มาแล้วโอ้
โอ้ย เจอแล้วครับ
ตอนนี้
ตัวนี้ชื่อว่า เมียว
ทำไมไม่เกินกล้องเลยอ่ะ
มันเขิน อันนี้แมวมีเจ้าของเนี่ยอุ้มได้
อันนี้
เงี้ยน่ารักจังเลย
คุณเคยโอกาสอุ้มเลยนะ
เงี้ย น่ารักจังเลย อันนี้เป็นแมวเนี่ยที่อยู่ในกำมือนะครับ
ลงไปในกำมือแล้ว
มันก็จะไม่ไปไหนจนกว่า มันจะพอใจ
ไปแล้ว <laughs> มันพอใจแล้ว
พอใจแล้ว
ตัวนี้เป็นไงครับพ่อ
นี่เหมือนกาฟิลเลย นี่ นี่ปลาเนี่ยปลาปลา ปลาเร็วติดปลามา ไปไหนเยอะ ไปไหนเยอะ
เราอยู่ท่าเรือแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับกันนะครับ ก็ทริปนี้สนุกนะครับ สนุกมากแล้วก็ชมธรรมชาติเป็น local go local มากนะครับ
ก็เป็นเกาะที่เน้นในเรื่องของชุมชน
ก็ เน้นเออใช่
วิถีชีวิตอยู่แล้ว
ใช่ ชายหาดอาจจะไม่ได้ขาว ไม่ได้น่าเล่นน้ำเหมือน หาดอื่นๆนะครับ แต่ที่นี่ค่อนข้างแบบดำๆ เพราะว่ามันแบบอุดมสมบูรณ์ ปูปลาอะไรอย่างนี้ดี แล้วก็พืชผักที่นี่เขาอุดมสมบูรณ์มากนะครับ ผู้คนที่นี่เป็นไงพ่อหมอ
เป็นมิตรมาก แทบจะ แทบจะให้ของกันทุกบ้านเลย
ให้ของทุกบ้านมีแตงโมมีปูมีอะไรก็คือให้ให้หมดเลย
ใช่
นะครับ มิตรมากแล้วก็ทริปนี้ ต้องขอขอบคุณ
ทราเวลโลก้านะครับ
ทราเวโลก้านะครับไม่ว่าจะจองที่พักหรือว่าไฟเครื่องบินกิจกรรมต่างๆนะครับ
ทราเวลโลก้า
เช่ารถด้วยอ่าครับก็ครบจบในที่เดียวนะครับ
สะดวกสบายเหลือเกิน
นะครับ โอเค ทริปหน้าเราจะไปที่ไหนกัน เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ
ครับ
ครับ